ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องเอ่อสตีแล้วก็ปารวตีนะครับสตีเนี่ยมีแปลว่าสตินะครับเป็นเป็นบุคลิกฐานของสติของคนที่กำลังทำบูชายัญอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นลูกสาวของพระทักษะพระทักษะเป็นเทพแห่งการทำบูชายัญเพราะว่าการทำบูชายัญจะต้องมีทักษะมี skill นะฮะด้วยเหตุนี้สตีก็เลยกลายเป็นลูกสาวของพระทักษะนะครับนะการการบูชายัญในสมัยโบราณเนี่ยพราหมณ์จะต้องมี skill สูงนะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าศาสนาพระเวทเนี่ยบูชายัญต่อพระอินทร์นะครับที่เป็นเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาพระเวทนะครับมีเทพเจ้าอื่นๆพระวรุณซึ่งเป็นเทพเจ้าธรรมชาติทั้งสิ้นพระอัคนีนะครับพระสุริยะอะไรเงี้ยนะครับเป็นเทพเจ้าธรรมชาติทั้งสิ้นนะครับพระศิวะดั้งเดิมเนี่ยไม่ได้ถูกจัดเข้ามาเป็นเทพเจ้าพระเวทไม่ได้รับพิธีไม่ได้รับส่วนแบ่งในพิธีบูชายัญนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการแต่งตำนานบอกว่าเมื่อพระศิวะแต่งงานกับพระสตีนะครับมันเป็นความพยายามที่จะ รวมเอาศาสนาเก่ากับศาสนาใหม่เข้ามาด้วยกันนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพระศิวะยังถูกปฏิเสธจากการทำพิธีบูชายัญอยู่นะครับจึงมีสัญลักษณ์เรื่องราวว่าพระสตีเนี่ยเสด็จไปต่อว่าพระทักษะว่าทำไมไม่เชิญพระศิวะมาร่วมพิธีบูชายัญนะครับพระทักษะก็บอกว่าพระศิวะเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่หน้าตาน่าเกลียดนะครับไม่อาบน้ำไม่แต่งตัวมีแต่คนรังเกียจอันนี้แสดงให้เห็นว่าเอ่อลัทธิ เก่าคือลัทธิพระเวทเนี่ยต่อต้านพระศิวะนะครับนะพระสตรีพิโรธมากจึงกระโดดเข้ากองไฟตายนะครับนะฮะกระโดดเข้ากองไฟตายเสร็จปุ๊บนะนะหลังจากนั้นเนี่ยพระศิวะนะครับด้วยความพิโรธจึงเสด็จมาทำลายพิธีบูชายัญนั้นนะแบกศพพระสตรีแล้วก็นะฮะแล้วก็เต้นอย่างพิโรธนะครับอันนี้ อันนี้เนี่ยเมื่อพระศิวะแบกศพพระสตรีนะครับพระวิษณุเห็นว่าพระศิวะเนี่ยนะไม่สามารถที่จะคุมสติของพระองค์เองได้จึงส่งจักรออกมาตัดศพพระสตรีหลุดออกมาเป็นร้อยแปดชิ้นนะครับตกกระจายทั้งอินเดียตั้งแต่อินเดียเหนือยังอินเดียใต้นะครับอย่างเช่นทะเลสาบข้างบนเนี่ยเป็นลูกตาของพระสตรีนะครับตกมากลายเป็นทะเลสาบนายนานะครับหรือปัจจุบันเรียกว่าแนนีตัลนะครับทางเหนือของประเทศอินเดียอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นภาพของการนะฮะเผาพระสตรีก็คือพระสตรีกระโดดเข้ากองไฟตายนะครับด้วยความภักดีต่อสามีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นการกลายเป็นต้นกำเนิดของพิธีสตรีที่ที่เอ่อที่ชายาม่ายเนี่ยจะต้องกระโดดเข้ากองไฟตายตอนที่กำลังเผาศพสามีอยู่นะครับซึ่งเป็นพิธีที่เอ่อได้รับการ สนับสนุนในอินเดียช่วงหนึ่งแต่ตอนหลังเนี่ยถูกเลิกไปนะครับนะฮะนะพิธีนั้นเนี่ยพิธีนั้นเนี่ยเรามองว่าผู้หญิงเนี่ยนะผู้ใดก็ตามที่ภักดีต่อสามีมากๆเนี่ยนะเมื่อตายแล้วเนี่ยกระโดดเข้ากองไฟตายแล้วเนี่ยก็จะได้การเข้ารับการรวมกับพระสตรีได้รับโมกษะนะครับอันยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าได้สละชีวิตอันนะให้กับให้กับไอพิธีกรรมอันนี้นะครับอันนี้เป็นภาพของมือนะครับของมาราณีมหาราณีในรัฐราชสถานที่กำลังจะเสด็จไปกระโดดเข้ากองไฟตายในพิธีสตรีนะครับน่าเศร้ามากเลยนะครับพิธีนี้เนี่ย นะฮะปัจจุบันถูกยกเลิกไปแล้วนะครับตอนที่อังกฤษนะเข้ามาก็พยายามประกาศที่จะไม่ให้ทำพิธีสตรีนี้อีกนะฮะอันนี้เป็นมือที่แสดงปางประทานอภัย นะฮะเพื่ออวยพรให้คนสุดคนนะฮะในเมืองเนี่ยนะได้รับการอวยพรจากพระสตรีเพราะพระนางเนี่ยนะพระชายาของกษัตริย์เนี่ยกำลังจะเข้าไปรวมกับพระสตรีแล้วนะครับนะส่วนในนี้ก็คือภาพนะจินตนาการพระศิวะกำลังแบกศพพระสตรีนะครับขึ้นบ่าแล้วก็เต้นรำอย่างพิโรธนะครับ โอเคเมื่อพระเมื่อเมื่อพระเมื่อพระศิวะทรงทำลายพิธีบูชายัญนะครับนะเทวดาทั้งหลายต่างขอให้พระศิวะเนี่ยยกโทษให้กับพระทักษะนะครับแล้วฟื้นพระทักษะขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระศิวะจึงนะครับให้ตัดเอาหัวแพะมาต่อให้พระทักษะแล้วก็ฟื้นพระทักษะขึ้นมานะครับฟื้นพระทักษะขึ้นมาหลังจากนั้นหลังจากนั้นพระศิวะก็กลายเป็นเทพเจ้าอุ่นที่รับส่วนแบ่งในการพิธีบูชายัญนะครับอันนี้เป็นการรวมกันระหว่างศาสนาความเชื่อเก่ากับความเชื่อใหม่และท้ายสุดพระศิวะนะครับหรือเทพเจ้าต่างๆนะในความเชื่อใหม่ก็กลายเป็นนะได้รับ ส่วนแบ่งในพิธีบูชายัญเป็นการรวมกันระหว่างสองศาสนาสองสองความเชื่อในระยะที่ต่างสมัยกันนะครับ โอเคทีนี้ต่อมาเมื่อพระสตรีตายนะครับพระเอ่อ พระสตรีได้ไปเกิดใหม่เป็นนางปารวตีนะครับชื่อเขาบอกแล้วปารวตีปารวตะหรือบรรพตแปลว่าภูเขานะครับเป็นเทพีแห่งภูเขาหิมาลัยเป็นลูกสาวของท้าวหิมวันซึ่งเป็นเป็นเทพเจ้าแห่งภูเขาหิมาลัยก็เลยถูกจับคู่กับพระศิวะเพราะพระศิวะเองเนี่ยก็ประทับอยู่บนภูเขาหิมาลัยเป็นเทพเจ้าแห่งแกนตั้งนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งแกนตั้งเช่นกันนะฮะเหมือนกับภูเขานะครับเป็นเทพเจ้าแห่งลึงซึ่งเป็นแกนตั้งเช่นกันสมการคือลึงเท่ากับภูเขาเท่ากับแกนตั้งจักรวาลเท่ากับพระศิวะนะครับนะเพราะฉะนั้นพระอุมาก็เลยถูกจับคู่กันนะครับนะก็จะมีตำนานบอกว่าตอนแรกเนี่ยเกิดการต่อต้านโดยที่พระศิวะเองเขาไม่ได้ปรารถนาที่จะแต่งงานกับพระอุมานะครับคงจะเคยได้ยินตำนานเรื่องการเผากามเทพซึ่งเราได้คุยกันไปเยอะแล้วว่ากากามเทพคือกิเลสนะครับพระศิวะเนี่ยเผากิเลสเป็นฤาษีที่นะตอนบำเพ็ญตบะเผากิเลสเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไฟจากการเผากิเลสก็สามารถที่จะเผาความรักนั้นได้นะครับ แต่ปรากฏว่านะนางปารวตีเองเนี่ยทรงทำให้พระศิวะรักได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านกามเทพเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือเป็นเคสเดียวในจักรวาลที่ความรักนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากกามเทพแต่เกิดขึ้นจากพระนางเองนะครับเพราะว่าพระนางมีเดสตินีที่จะต้องแต่งงานกับพระศิวะอยู่แล้วนะครับนะเออตัวอย่างชื่อของนางปารวตีนะครับก็มีหลายชื่อนะครับเช่นคารีคารีแปลว่าขาวก็คือเป็นความขาวจากภูเขาหิมะนั่นเองนะครับอีกชื่อหนึ่งคืออุมาอุมาก็คือการเรียกพระแม่นะครับโอ้แม่อุก็คือโอ้มาคือแม่นะครับหรืออัมพิกาอัมพิกามาจากคำว่าอัมพาที่แปลว่ามะม่วงนะครับแม่ก็ได้อัมพาอัมบ้าแปลว่าแม่ก็ได้อัมบ้าแปลว่ามะม่วงก็ได้นะครับอัมพิกาก็คือพระแม่หรือหรือว่าต้นมะม่วงซึ่งต้นมะม่วงเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับว่าเป็นต้นไม้ที่มีลูกดกนะครับเวลาลูกมะม่วงออกมามันไม่ได้ออกมาลูกเดียวจะออกมาเป็นพวงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีต้นไม้ที่มีแอสเปกความเป็นแม่สูงนะครับ โอเคนะ อีกภาคหนึ่งที่ปรากฏคู่กันนะครับนะฮะแล้วเสร็จแล้วก็เน้นความการร่วมเพศกันเนี่ยเราจะเรียกว่าพระศิวะอ่าเรียกปารวตีว่าศิวกามสุนทรีนะครับนะเมื่อพระศิวะกับพระอุมาเนี่ยอยู่ร่วมกันนะครับและร่วมเพศกันเนี่ยแสดงนะก็บางทีแสดงออกมาเป็นลึงกับโยนีที่สอดใส่กันตลอดกาลนะครับตลอดเวลานะครับถือเป็นออเดอร์จักรวาลที่ปุรุษะจะต้องอยู่กับปกิติเป็นอัตถไวตะนะครับที่ไม่สามารถแบ่งแยกกันได้ถ้าแบ่งแยกกันก็คือโลกเนี่ยล่มสลายเพราะว่าปุรุษะกับปกิติแยกไปคนละข้างนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อพระปารวตีจึงมีความสำคัญในฐานะฐานหรือในฐานะโยนีนะครับของของพระศิวะหรือที่อยู่ในรูปของศิวลึงนะครับเวลาเราเข้าไปในคันภคฤหะเนี่ยเราจะเห็นว่าพระศิวะกับพระอุมาเนี่ยอยู่กันอยู่ประทับอยู่ด้วยกันในท่าสอดใส่นะครับการร่วมเพศกันอันนั้นคือการร่วมเพศกันตลอดกาลนะครับของพระศิวะนะครับ กับพระอุมานะ โอเคตอนนี้พระอุมาเนี่ยสามารถประทับยืนเดี่ยวๆหรือปารวตีนะครับจะเรียกปารวตีก็ได้สามารถประทับยืนเดี่ยวๆได้ถ้าเกิดว่าเห็นผู้หญิงที่ถือดอกบัวนะครับหรือว่าถือกระจกอันนี้คือถือดอกบัวนะครับหรือว่าถือกระจกอย่างนี้นะครับแล้วมีขนาบข้างด้วยโอรสสององค์เห็นไหมฮะมีพระคเนศกับพระขันธกุมารนะครับอย่างนี้เราก็จะรู้เลยว่าเป็นปารวตีภาพนี้ก็ดูค่อนข้างยากนะครับถ้าเกิดว่าบางทีแล้วถ้าถ้าไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะนึกว่าเป็นนางตาราในศาสนาพุทธแต่แท้จริงแล้วด้านบนเนี่ยมีรูปพระศิวะประทับอยู่ตรงนี้นะฮะทำให้รู้ว่านี่คือนางปารวตีที่ถือดอกบัวนะครับแล้วพาหนะของนางเนี่ยสามารถมีพาหนะได้สองแบบนะครับพาหนะอย่างแรกก็คือสิงห์ สิงห์คืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมครับสิงห์ นะฮะสิงห์อันนี้เป็นพาแสดงให้เห็นว่านี่คือพาหนะของนางปารวตีนะครับส่วนอีกพาหนะอีกประเภทนึงคือเหี้ยนะฮะ ไม่ได้ด่าคุณนะอันนี้นะอันนี้เป็นพาหนะของพระนางปสาพระนางปารวตีอีกพาหนะหนึ่งนะครับเอ่อถ้า ถ้าพระนางทรงสิงห์นะฮะจะเรียกว่านางเรียกพระนางว่าสิงหวาหินี ถ้าพระนางทรงเหี้ยนะครับจะเรียกว่าโคทาวาหินี โคทาแปลว่าเหี้ยนะครับนะโอเคคราวนี้ถ้าอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเคยมีเทพีพื้นเมืององค์หนึ่งที่ทรงเหี้ยแล้วต่อมาเนี่ยก็ถูกดูดเข้ามาในกลายเป็นพระนางปารวตีด้วยเหตุนี้เนี่ยพระนางจึงสามารถที่จะทรงเหี้ยได้นะครับ ประติมากรรมประทับนั่งเนี่ยบางทีแล้วพระนางเนี่ยอาจจะแสดงอยู่ในฐานะของอัมพิกาได้ อัมพิกาคือปารวตีทรงสิงห์ที่ประทับอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ อย่างที่ว่าไปว่าสมการคือต้นมะม่วงคือความ aspect ความเป็นแม่นะครับ อัมพะแปลว่ามะม่วง อัมพิกาก็แปลว่าแม่ก็ได้แปลว่ามะม่วงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพระนางนั่งอยู่นะใต้ต้นมะม่วงบางทีเนี่ยอุ้มเด็กนะครับ แสดงความเป็น Mother Goddess นะครับ แสดงความเป็นพระแม่แห่งที่มีลูกนะครับ ก็เป็นการอวยพรให้คนเนี่ยมีลูกเยอะๆ เป็นเทพีความอุดมสมบูรณ์ ไปไปมาๆสมการจะคล้ายๆกับนางลักษมีนะครับ ในแง่ของการอวยพรให้คนได้รับความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในอีกฐานะหนึ่งก็อาจจะเป็นพระอุมาที่นั่งคู่กับพระศิวะในรูปของของอุมามเหศวรนะครับ อันนี้ก็เป็นพระนางปารวตีถือกระจกนะครับ แล้วก็แล้วก็ทรงสิงห์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นั่งอยู่บนตักของพระศิวะ พระศิวะก็กอดรัดด้วยกันเชยคางนะครับ แล้วก็อ้อมพระหัตถ์ไปจับนมของพระนางอุมานะครับ